ว่าด้วยเรื่องแซ่บนัวมัวเช้าข้าวโลกีของซีกาและพระ พล นะคะ เรื่องของเรื่องจริงไม่จริงเพื่อนๆพิจารณาตามธรรมและตามข้อมูลที่น้องกุ้งจะเล่าให้ฟัง คือฟังความสองข้างแล้วนะคะเรียกว่าเข้ามาโหนกระแสกัน ถึงเรื่องของเรื่องก็คือว่า พระพลก็อยากเอ่ยชื่อตามเขานะคะเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดหนึ่งนะถึงซีกานี่เธอหนุ่มนิ่มนะเชื่องว่าคนแหลกแต่ไปพบกันนั้นนะเด็กปีห้าเจ็ด ซีกาหนุ่มนิ่มมันไปเล่ดวงอ่าไปถึงนี่พระทักว่าตกของนะตกของเสร็จปุ๊บไปกินน้ำมนต์เรียกว่าพระแล่ดวงแมนถึงให้กินน้ำมนต์แล้วบอกว่าต้องมาถือศีลถือศีลถือศีลเตวัดนะเป็นเวลาสิบห้าวันพบกันกลางแหลกนี่ ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนยังไม่ทราบได้แต่ว่าพระขอคอนแทคนั่งไว้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเคี้ยวบ้านฝ่าเบอร์โทรศัพท์ไอดีต่างๆนานาให้ชาติแต่นางบอกว่านางอันทุกกระทำชำเรานะนางบอกทุกกระทำชำเราเสร็จปุ๊บที่นี่พอพระนางก็เชื่อว่านางทุกของหรอกเพราะศรัทธาในตัวอาจารย์ตัวพระคนนี้อย่างมากกันนะคะ พอกินน้ำมนต์ไปได้ไปต่างๆนานาครั้งแรกค่ะพระมาแต่กลางกุฏแต่กลางศาลาช่างว่านางก็ไม่เชื่อ นางคงหลายเดืองซ่ากลางมาหาพระมากลางคืนแอบโพแอบเนมาถึงนี่มาหาพระไม่เชื่อไงว่าพระมาจริงก็เลยออกมาเล่เที่ยงว่าพอมาถึงพระลากไปแต่กลางแท่ง แท่งน้ำถึงกันอีกกอดจูบลูบไหลถึงกันเสร็จแต่นี่แต่ว่ายังไม่ได้ทำไรที่เที่ยงว่ายังเอ่อคนบวชนั้นคนคนคนถือศีลนั้นองค์จุดเก้าเดินผ่านมาเสียก่อนแม่ หลอดไป พิธีกรถามว่าตกใจไหมก็ตกใจนะเกิดอะไรขึ้นกับฉันแต่ไม่สมยอมนะพอผ่านไปค่ะผ่านไปพอก็ได้คอนแทคกันแหละจะไปก็ติดต่อส่งไอ้นั่นกันกับบ้านเคี้ยวถักกันมาใช่ไหมคะโคท่งข้อความกันว่าพระชวนไปเล่ดาว พระชวนไปเล่ดาวตกเช่นว่าเจ้ากับไปพิธีกรถามว่าแล้วถึงคุณไม่ตกใจอ่ะคุณคุณไปทำไมอ่ะคุณไปทำไมถ้าคุณคุณบอกว่าคุณทุกข์กระทำชำเราแล้วคุณไปทำไมตั้งแต่แรกเขาบอกว่าเขาก็ลงไปเล่ เพื่อนเพื่อนเรางงไหมไปเสร็จปุ๊บพระออกมาจากข้างหลังโอบกอดจากข้างหลังหลังจากนั้นก็ตันกันตรงนั้นเลยค่ะกลางทง กลางทงค่ะเธอบอกว่าเธอสู้แรงไม่ไหวก็เลยสมยอมไปค่ะ ครั้งแรกนางบอกว่าตักสู้แรงไม่ไหวนางเลยสมยอม สมยอมสมยอมมาสิบปี และหลังจากนั้นก็โดยได้รับการเลี้ยงดูนางบอกว่าพระพ้นทันนี้ ให้จุนเจือเลี้ยงดูเดือนละหนึ่งหมื่นบาทเป็นเงินสดนางบอกว่านางมีหลักฐานอันนี้จริงไม่จริงต้องไปแลกข้าวต่อไปนะอันนี้คือกุ้งแรงข้อมูลนะแต่กุ้งได้มาเล็กว่านะคะ นางบอกว่านางอ่ะถูกกระทำชำเรานางไม่ได้เต็มใจแต่อย่างใด ทั้งเพนทั้งเพนปุ๊บพิธีกรถามว่าคุณได้กันกี่ครั้ง บ่อยมากนางบอกว่าบ่อยมากถามว่าจำอะไรได้มั่งจังหวะ <laughs> คุณก็ตูดนะเพื่อนๆจำคนเจ็ด เทนั่นแหละคนเจ็ดปังนั่นแหละ แล้วก็พอไปท่ามีคลิปไปอะไรต่างๆไปท่ามพระเขาบอกว่าได้กันตรงไหนมั่งห้าเทในวัดนั้นคือทางวัดนั้นลากกันไปทางวัดเลยเททำมั่งเททำถึงนี่นักก้าวของจองแปรนั่นนะเททำมันไปยอมไปลงลงไปท่องเสียงโอ้ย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 แล้วอ่ะถ้าไปท่องเสียงอยู่ไหนนั่นนั้นอีใครได้ยินมั่ง ในถ้ำนะกลางทองเทซาลาเทกุดถึงอีกเทงที่ตรงไหนละจำไม่ได้นะอ๋อล่าเก่าล่าไหมกุดเก่ากุดไหมรวมห้าเทสิบปีเพื่อนเพื่อนกินแล้วอ่ะสิบปีมีการท่องข้อความพวกคะพวกขาเห็นนาค้าต่างๆนานานั่นคือเทซี่กาหนุ่มนิ่มเป็นคนบอกพอไปตามพระพ้นพระพ้นไม่รับอะไรทั้งสิ้นไม่รับบอกว่าบอกว่าซี่กาหนุ่มนิ่มมันป่วยจิตเวชมาใส่ความแล้วก็พลานมีใจเป็นกุศลอยากจะรักษาโยมท่านเนี่ยให้ให้ป่วยพระบอกว่าเธอต้องพูดจาแบบนั้นน่ะ หลายครั้งอ่ะพระไม่ได้เป็นคนพิมพ์นะโลกศิษย์พิมพ์ โลกศิษย์ของพระเป็นคนพิมพ์ไปแล้วก็พระก็ไม่อ่านรู้ได้ว่าคุยอะไรกันมั่งแต่พอนักข่าวไปเล่ในโทรศัพท์มันไม่รู้ไปไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าเป็นรูปลีลาวดีว่าลีลาดีก็ไม่รู้ไปเล่ในเขานะกูเจ็บหัวเม็ดจับตัวพระนี่มาถึงเฮ้ พระว่าของเขามัน ไม่ขึ้นแล้วเรียกว่าเพื่อนๆเชื่อไหมเชื่อไหมแต่ มาบอกว่าที่การไปหึงฝาดง่วงฝาดง่าต่างๆนานาเวลาพลานไปไปไล่ซดในช่องแดงนั่นนะไปบ้านแดงนั่นนะคือมันก็ว่าตามไม่คือนั่งประมาณว่าพระไม่มีเวลาให้ถึงนั่งเรียกร้องความสนใจเห็นพระบอกพันนี้นะนี่กูไม่ได้พูดเองนะพระบอกว่าพระไม่มีเวลาให้นั่งเรียกร้องความสนใจเรียกร้องความสนใจพระทำรู้หรือไม่พระเลยขอโทษที่วันนี้ฉันไม่มีเวลา พี่ฟูพงศิษฐ์ก็มาพิธีกรถามว่าต้นทำไรแกบอกว่า แกอะไรอะแกอะไรอะแกเรียกอะไรอะ แกว่าแกเล แกเล่ถึงเพื่อนเพื่อนพระถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อขนาดศีลสิบข้อนี้แกยังลองล่ำทำเพลงไม่ได้แต่นี่แกเล่ได้กันพระศีลนี้ศีลแตกชุดโกงโคงมันแล้วกินแล้วมั้งนะว่าถ้าศีลเป็ดก็ไม่ได้แล้วเนื้อศีลสิบก็งดลองล่ำทำเพลงแต่แกซื้อศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่ว่าแกเลแกบอกว่าเทเลคือเพื่อเป็นการรักษาฟังขึ้นไหมเพื่อนๆว่า คือตอนแต่แกแลกกันตาหน้าแก้วอ่ะเอ้ยคือตาหน้าแก้วถอนหายใจจนว่าถอนจะไม่โหลดจังสิมันต้องถอนวันนั้นแหละนะถึงแกว่าเนี่ยโยมเนี่ยโยมสีกาหนุ่มนิ่มเนี่ยถ้าไม่ได้เห็นข้าวอ่อนปลานอนไม่รับถึงกิจอะไรของแกอ่ะกิจอะไรของสงฆ์นั่นเทว่าต้องไป ไปรักษาแต่ผู้หญิงคนนี้คือคนทื่อซีนั้นมีตั้งวัดนั้นแม่ชีก็ไม่โลมีตั้งกี่คนนั้นถึงใส่แต่ต้องไปใส่ใจสีกาคนนี้ถึงเบื่อเบื่อเลยนะ ตอนนี้พระมหาเถระแล้วก็อะไรอะเถระสมาคมแต่มาแล้วก็สำนักพุทธนั้น บอกว่าให้แกนคือยังไม่ยังไม่ประหลาชิกใช่ไหมแต่ว่าคือแบบ ต้องอาบัติใช่ไหมก็คือว่ามันก็ว่าให้ย้ายวัด แล้วก็เขามีพันพิสูจน์กันกันไว้เปิดวันเล่นะว่าพระยังติ้งหรือหรือรู้วันจริงไหม เที่ยงว่า พระเอามือโยมันไปจับติ้งแต่รู้ว่านนะทางว่านั้นว่ามีติ้งจริงๆไอ้โลถึงก็เลยเป็นการตำหนิอันไม่ว่าตำหนิข้องหลับมันว่าฉันจำได้นะวันนี้เป็นข้องเธออะไรประมาณเนี้ยนะโอ้ยกูอายอายมากเลยละเลงเสร็จปุ๊บทีนี้อันแหละเขาไปเปิดแลกกันแล้วกูก็ไม่ได้เห็นดูใครเห็นดูพระ พระที่เป็นกรรมการนั้นแต่ต้องไปเล่ว่านของพระพ้นที่หลอกให้เล่นคือกุ้งไม่รู้เขาหลอกกันจริงไม่จริงนะแต่พระพ้นบอกว่าเขาหลอกเล่กันท่านแล้วปีทูดกันแล้วแล้วก็ไม่ใช่ของแกเพราะแกไม่มีติ้งแต่ปางว่านจริงๆอันนี้คือกุ้งก็ไม่รู้นะว่ายังไม่จริงไม่จริงนะ แต่คือต่างคนต่างไม่หลับอ่ะถึงอันนี้ มีคนสงสัยกุ้งก็สงสัยนะกุ้งยอมรับว่าที่กาหนุ่มนิ่มมันถ้าเกิดว่าคุณโทษกระทำชำเราคุณไม่ยอมจริงๆงั้นใส่แต่คุณเงียบอยู่ตั้งสิบปี อีกอย่างคุณไปซอยคุณไม่สงสัยมั้งเหรอพระส่งข้อความมาหาคุณนี่ถึงคุณไปไปแล่ดาวในจุดเมจี้ นี่กุ้งนี่แต่อยู่กลางนัดกุ้งอยู่แบบนี้กุ้งแต่แต่ล็อกเล็กล็อกเล็กหรือบางคนว่ากุ้งนี่โอรอปนุปนี่ฉันไม่ปล้ำนะบางท่าแบบนั้นนั้นไอ้นี่คือ ฉันเหนื่อยจังเลยบอกว่าไปถือศีลมีการหึงโหดกันกันอีแบบทำร้ายตัวเองกันต่างๆนานาคือกุ้งเล้งไม่พอในคลิป ติ๊กต็อก สิบนาทีนะเอาเป็นว่าสรุปว่าปลาไม่หลับใดๆต่างสิ้นไม่มีอะไรจังหวัดไปชาบานวัดนู่นวัดนี้ถึงตอนไปชาบานนั่นเทหนักข้าวจองแปรนะเฮ้ยลมแรงโกรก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 แต่ปลาไปชาบานมาลูกควายป้าหัวไม่นะปล่อยอะไรคือเพื่อนเพื่อนไปแล่นวิจารณญาณกุกทุกคนนั้นกุ้งว่ามีนะว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นถ้าในมุมมองกุ้งกุ้งข้อยาดอย่ามาฟ้องกุ้งนะกุ้งแล่นเนี่ยพุทธศาสนิกชนเหมือนกับพวกเมียเขาหลบกัน หลบกันเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้ไฟไฟใดไฟนั่งอีเหลือกอีเหลือกกันเพราะเหตุผลไรอันนี้คือกุ้งไม่ทราบได้ว่าผู้หญิงอีเหลือกปล่อยเลย แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมก็เลยเอามาแชร์แต่คือเสียทั้งโคเข้าใจไหมแล้วก็พระพ้นไม่ต้องมาลากศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเทที่กามาแชร์ทำไมศาสนาเสื่อมไม่เกี่ยวศาสนาเป็นสิ่งที่ดีงานอยู่แหละแต่คนที่ทำให้เสื่อมคือคุณสองคนถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคนที่ทำให้เสื่อมคือคุณสองคนคนนึงอยู่ในผ้าเหลืองคนนึงอยู่ในจุดเก้าแล้วถึงไปเอาไปตันกันลากกันทั้งวัดนั้น ถ้าเรื่องจริงนะ ถ้าเรื่องจริงตั้นไปลากตั้นไปเคกันอยู่ตั้งตอนแต่ต้นบัตรพระบงบัตรจีวรบัตรจุดผ้าทุ่งแม่จีนตั้นไม่รู้สึกว่ามันน่าละอายมั้งเลยเหรอ เนี่ยคือสิ่งแต่ว่า มันทำให้ทุกอย่างเสื่อมแต่คนไม่อยากแต่ว่าจะไปวอกยกมือไหว้พระพออะไรพอเราไม่มั่นใจว่าเราพระองค์แต่เราไหว้อยู่นั้นมันไปเคกับแม่ชีอยู่วันไหนเข้าใจไหม เพื่อนเพื่อนไปแลกข้าวนี่นะกุ้งเล้งแหละเถอะกุ้ง จาดลาบเครื่องแกงคุณนายทองคำนะคะไม่